ป๊าบโอ้โห ดูมันเดือด สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัววันนี้ผมจะชวนมาทำอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผมไปที่ตลาดนะครับไปซื้อซี่โครงหมูเป็นซี่โครงหมูตัดเส้นอาจจะเป็นซี่โครงหมูที่เขาตัดเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะครับก็เลยซื้อมาประมาณสองเส้นมันอยู่ที่ราคาประมาณกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมซื้อมาประมาณเจ็ดขีดกว่าๆแปดขีดแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทก็จะได้ประมาณนี้ผมจะเอามาอบหรือว่าเรียกว่าเอามาย่างก็ได้นะครับด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันแต่ก่อนที่เราจะเอาไปย่างเราต้องเอาไปเขาเรียกว่าอะไรเอาไปต้มเอาไปทำให้มันเปื่อยๆหน่อยเพื่อที่ว่าจะให้มันนุ่มนี่เดี๋ยวผมไปเอาหม้อมาก่อน อ่าตอนนี้ผมได้หม้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาซี่โครงหมูนะครับใส่ลงไปอ่าอันนี้จะใส่แบบไหนก็ได้นะถ้าหากว่ามันมีซี่โครงหมูเยอะๆถ้าเอาตั้งแบบนี้มันจะใส่ได้ปริมาณเยอะๆสมมุติว่าใครทำโลสองโลอะไรเงี้ยเวลาตั้งอย่างเงี้ยเวลาคนเงี้ยมันจะใส่ได้เยอะแต่อันนี้ผมไม่ถึงโลนะครับจะจะใส่ยังไงก็ได้เนาะทีนี้เราก็เติมน้ำนะครับให้พอท่วมเติมน้ำเปล่านี่แหละที่เราจะใช้ต้มหมูนะให้พอท่วมเลย ให้ท่วมหมูนี่แหละนะครับ หมูประมาณลิตรของผมนี่ลิตรครึ่งพอดีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอามา ต้มนะครับทางผมจะใช้ไฟกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะต้มไว้อย่างเงี้ยประมาณสัก ห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปรุงรสนิดหน่อยผมจะใส่เกลือป่นไปประมาณสัก หนึ่งช้อนชานะครับประมาณนี้เนาะใส่ไป แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ ประมาณสัก สองช้อนนะครับสองช้อนโต๊ะนะ พอเราต้มไปสักพักนะครับมันจะมีฟองเกิดขึ้นเนาะให้เราเอา ทัพพีช้อนฟองออกนะครับอ่า แล้วเราก็ต้มต่อให้มันครบห้าสิบนาทีเนาะระหว่างที่เรารอซี่โครงหมูต้มให้มันสุกนะครับเราจะมาเตรียม ของหมักกันเดี๋ยวเราจะมาโขลกพริกไทยขาวนะครับอันนี้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมจีนนะครับแก่เรียบร้อยแล้วประมาณหกกลีบเนาะเมล็ดผักชีนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันแล้วก็รากผักชีประมาณสามรากนะครับเมล็ดผักชีนะครับกับ พริกไทยนะครับเมล็ดผักชีกับพริกไทยโขลกก่อนเนาะ เอาให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมไป แล้วก็รากผักชีนะครับทีนี้ก็โขลกให้ละเอียดเหมือนกัน ก็จะละเอียดประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็เอามาพักเตรียมไว้ก่อนนะครับหลังจากเราใช้เวลาตุ๋นมาประมาณห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะพอแค่นี้นะผมปิดแก๊สละนะฮะทีนี้เราจะเอาซี่โครงหมูเนี่ยเอาไปพักให้มันเย็นก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาไปหมักเนาะ หนึ่งเส้นนะครับผมผมเอาไปต้มสองเส้นเนาะ นี่ เพราะถ้าไม่ปล่อยให้มันเย็นนะเราจะเอามือเข้าไปหมักเครื่องปรุงไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมปล่อยให้มันเย็นก่อนหลังจากซี่โครงหมูเย็นลงแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะหั่นให้มันได้สักสี่ชิ้นนะครับที่ผมตัดเพราะว่าผมอยากให้มันเข้าหม้อทอดของเราได้พอดีไงดูว่าประมาณไหนเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับผมก็จะ เอาไปใส่ในหม้อทอดได้สะดวก มันจะได้ไม่ยาวไปเนาะประมาณนี้นะครับนี่เตรียมไว้ก่อนทีนี้เราจะไปผสมเครื่องปรุง สามเกลอนะครับที่เราโขลกไว้รวมถึงเมล็ดผักชีด้วยนมจืดนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชานะครับอันนี้เป็นผงปรุงรสนะ อันนี้ซอสหวานหรือซีอิ๊วดำนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาซอสปรุงรสนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมอันนี้ผมจะใส่ประมาณช้อนครึ่งประมาณนี้นะครับแล้วเราก็คนส่วนผสมให้มัน เข้ากันก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาไปหมัก ประมาณนี้ เราก็เอาหมูเข้าไปวางนะครับในถ้วยที่เราจะใช้หมักอันนี้ยังไม่ทันอะไรกระดูกร่อนออกมาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวผมเอาออกก่อนที่มันร่อนข้างนอกอ่า แล้วเราก็เอา เครื่องปรุงที่เราผสมไว้นะครับเอามาใส่เลย อันนี้ก็คือจะพยายามทาให้มันทั่วก็พอนะครับมัน บีบนวดอะไรไม่ได้แล้วเนาะมัน แข็งๆละ ก็พยายามที่จะทำให้มันแบบคลุกเคล้าให้มันทั่วที่สุด เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้ฟิล์มถนอมอาหารนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับนี่ ปิดให้สนิทเลยนะ นี่นะครับ อ่าหลังจากปิดฟิล์มแบบนี้แล้วนะครับเราจะเอาไปไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับอย่างน้อยสามชั่วโมงนะถ้าหากว่าใครมีเวลาก็อาจจะข้ามคืนก็ได้ก่อนที่เราจะเอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อันนี้หลังจากผมหมักไว้ทั้งคืนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะอันนี้เอาออกมาจากตู้เย็นสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมาแกะดูข้างใน เพราะว่าเอาออกมาตอนแรกๆมันจะแข็งมันจะแข็งอยู่ นี่นะครับมันจะกระด้างกระด้างอย่างนี้หน่อยนะเพราะว่ามันมันแช่แข็งมาเนาะมันไม่ได้แช่แข็งมันอยู่ในตู้เย็นมานะครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรละทีนี้เราจะเอาไปใส่ในหม้อทอดอย่างเดียวอ่าเดี๋ยวผมเอาไปใส่ในตะแกรงหม้อทอดก่อนเนาะ ครับมาแล้วอันนี้หม้อทอดขนาดห้าลิตรของ Ultima Cosa นะครับข้างล่างเนี่ยผมจะไม่รองอะไรนะผมอยากจะให้ลมมันออกจากด้านล่างด้วยนะครับมันจะได้สุกทีเดียวทั้งสองด้านเลยไงเราไม่ต้องแบบมาคอยพลิกมันนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยววางก่อนนะ ห้าลิตรนี่สี่ชิ้นสบายมากครับไม่ต้องห่วง นี่นะครับใส่ได้สบายเลยห้าลิตรมาทีนี้เราจะเอาไปใส่เครื่องกันที่จริงอ่ะซี่โครงเรามันสุกมาแล้วนะเราเอามาย่างเพราะว่าอยากให้มันแห้งอีกหน่อยแค่นั้นเองมีกลิ่นไม่ไหม้อะไรเหมือนบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยนะ ใส่เข้าไปเลย อันนี้เขาตั้งไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาอยู่แล้วนะครับผมจะเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาแล้วก็เวลาเนี่ยก็สิบห้านาทีเขาก็ตั้งไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็กดให้มันทำงานอย่างเดียวเลย ตอนแรกผมตั้งไว้สิบห้านาทีนะครับตอนนี้เหลือห้านาทีใช้ไปสิบนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะพอแค่นี้นะครับ มามาดูกัน ป๊าบโอ้โห ดูมันเดือด นะ น่ากินมากอะกลิ่นหอมมากๆเลยครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่สุกนะเพราะว่าทุกชิ้นนะสุกหมดแล้วนะครับเราจะเอาแค่ความเกรียมของมันเนาะเนี่ยผมว่าประมาณนี้โอเคละเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่จานแล้วกันเดี๋ยวจะวางให้ดูกันว่า มันเป็นยังไงโอ้โหมันน่ากินเนาะพอวาง บนเขียงไม้อย่างนี้แล้วมันน่ากินมากเลย อ่า นี่นะครับซี่โครงหมูร้อยกว่าบาทได้เยอะมากนะครับถ้าเราไม่เอาไปต้มก่อนนะครับมันจะแข็งๆเหนียวๆเนาะอันนี้รับรองว่านุ่มแน่นอนเดี๋ยวขอลอง มันร้อนอยู่ครับ ขอลองให้ดูสักทีนึงดูดิ เนี่ยฮะ กระดูกกระดูกร่อนออกเลยนะ เนี่ย มันร้อนนะ <laughs> มันร้อนเนี่ยเห็นไหมครับ ว้าว ลองดูชิ้นนี้นะครับ กระดูกนี่คือไม่ต้องกลัวแน่นอนคือเลาะออกได้หมดเลย นี่เห็นปะ สบายมากอ่ะเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะเนี่ยอันนี้มาทั้งชุดนอนเลยนะตื่นมายังไม่ได้ทำอะไรเลยมันต้องมาทำกับข้าวก่อน <laughs> หมักไว้นานละนะฮะเดี๋ยวจะมาชิมว่ารสชาติที่มันออกมามันเป็นไงนะครับ อืม อันนี้รับประกันความนุ่มนะครับ ไม่เหนียวไม่ติดฟันแน่นอนนุ่มจริงๆนะฮะไม่ต้องใช้แรงกัดอะไรเยอะเลยคนที่สูงอายุฟันไม่ดีอะไรก็กินได้นะแต่รบกวนไปเติมเกลือสักครึ่งช้อนชาน่าจะโอเคนะครับกับตอนที่เราจะไปหมักนะนี่ผมชิมไปละมันจืดไปหน่อยนอกนั้นโอเคหมดเลยขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปสรรหาเมนูที่ทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเมนูง่ายๆแล้วก็รีวิวของใช้ภายในบ้านภายในครัวทุกอย่างที่ผมซื้อมาใช้ที่ได้มาใช้เนี่ยนะให้ดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปกดสั่งซื้อนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ